สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะนี่นะคะ
แซ่บเพเรตำไอ้นั่นน่ะ
ตำกล้วย
แซ่บตำกล้วยแล้วเขาก็ลืมแต่ว่าอันนี้ใช่มันอันนั้นแล้วนี่อันตำตัวนั่นน่ะ
ร้อนนะ
ต้องมาแล้วกินเนาะตำบัวน่ะป้าอันนั้นมีอ้วบอก
อ้วก็แกะไม่หรอเก็บไว้เขาเนี่ยเรากินตำกล้วยมันมีสีได้
เอาเอากินมาต้อยไปเลย
เอาไว้
ตุ้มตามมารถใคร
รถพีเอ็มเดอร์
อ๋อ นั่งได้หลายคน
อันนี้น้องพ้นบ่เนี่ย ว้าย
นี่นะคะลุง
เป็นอะไรเจ้าลัดทุ่งรถ
ลุงลัดทุ่งมาแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นหมายถึงเดินลัดทุ่งนะคะ
เจ้าแล่น
ผสมคู่หนึ่งเลยเนาะผสมชอบนึงไปเลยชอบนึงเลยครับ
บ่เจ้าเล่นหนีไปเมื่อกี้นี่
ผู้สาวหัวแดง
เออลุงลุงวิ่งหนีตระกูลแมง
วิ่งหนีตระกูลแมง
ครับ
ให้เพราะว่า ไหว้ปู่แล้วก็มาให้ลุง
เอ็ม แอล
ใหญ่ค่ะ เพราะว่าอยากเห็นลุงใส่ชุดขาวจะได้ขาวสะอาด
ครับ
กัปตันพี่สับให้เด้อ กัปตัน
ว่าอะไรนี้ให้ยังแม่น่ะจับหัวโลด
จับกลัวเลย
ลูกจิมจะบวชนะนะให้ลูกจิมนะ ลูกจิมจะบวชนะเอาชุดขาวให้แกน้ำมาแล้วมานั่ง
ให้ให้ให้ลุงกิมก่อนก็ได้
น้ำน้ำมาแน่
ครับเราบวชดีๆใช่ไหม เราก็ได้
เห็นเห็นน้ำ
จะว่าว่าวได้จะมาบวชอีหลีสื่อ
เออมันไม่ไม่เรื่องล้อเล่นได้เนาะ
แล้วที่แถวนี้ให้บวชนะ
สบอบมายังอ่ะ สบอบมายัง
บอกมายังมาสั่นไป
ลุงน้ำแข็งอยู่ในถังเด้อ
แข็งอยู่ทางเรื่องนะงง
โอ้ยร้อน
ย่างไปเอาข้างหลัง
น้ำนะครับ
อ่ะ เอฟ ซี ก็เริ่มมาแล้วนะคะ
อ๋อนะครับพอ เอฟ ซี รู้ข่าวนะครับก็เลยได้มาหานะครับผม
ขอน้ำแน่
อ่ะน้ำไปเอาตรงไหน
ขอน้ำแน่
ไปเอาตรงไหน
เอาอะไรเอาอะไรไปใส่
นี่จะไปเอา นู่นมีคู่สองอัน
พริกดำพริกยำพริกยำ
กำลังแก้เบิ่งของยาเนี่ยว่าพริกยัง
พริกยังอันนี้แกะเบิ่งก่อน
น้ำมันในกระสอบ
ที่บ้าน
น้ำน้ำน้ำทุ่งนา
นู่นเอาทุ่งนานู่นตรงนี้ ปลาสวัสดีครับ ครับ ครับครับ เตรียมโจ๊กไปใส่ครับครับเตรียมโจ๊กปะ
ใส่น้ำเอ่อใส่เลยให้ผมเหลว
อ๋อสมแบบเหลวเทใช่ไหม
ใช่
ย่าอยู่นี่ป่ะ
เข้าเข้าไปเฉยเข้าเข้าเรา
แอบส่องแอบส่องค่ะจ้าสวัสดีป้าแตนเนาะวันนี้มาอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะบัดนี้เนาะโอ้ยบังตั้งแต่มือที่แรกจนเข้ามือนี่เลยติดตามตลอด
น่าอยู่ที่แถวนี้ป่ะค่ะ
อันน้าไปทางหุ่นค่ะฝากบ้านที่เรียงเลยจ้ะ
อ๋อเราจะพานไป
บ้าน
หน้ามีจังไรครับบ้านหน้ามีจังไร
เราไม่ได้เข้าแบบ
โอ้ยมาแล้วค่ะ
ขอไหนจะเครื่องไร
ไม่ได้กินนี่แหละ
เฮ้ยมันว่า
ขอไหนเด้อจะเครื่องไร
ลืมกินไม่ว่ากัน
แม่
อันนั้นลึกพอแล้ว
เบิ่งผู้สั่งค่ะ
คนกำลังขุดดิน
เอาผู้ใหญ่ที่ตีไปบ่จ้าเอ้ย
กว้างมันเนี่ยตีนเสา
เปิดออกอีกเปิดออกอีกผู้ใหญ่เป็นบ่ค่ะ
โอ้เสียงเลย
เลยเนาะเบิ่งตลอด
เป็นยังไงบ้างครับท่านเป็นยังไงบ้างวันนี้
แม่
ท่านนอนนี่บ่เออนอนนี่เหรอ
ป่วยป่วยนอนอยู่
ไทยบ้านนอก
กูจังหนูบ่ล่ะ
ลุงพล
กลับกันเลยค่ะ
ผ่านผ่านหน้ากับแม่ได้นะจ๊ะเด้อ
ดูผู้สั่งค่ะลุงพลค่ะลุงพล
คิดไหมว่ายูทูบเบอร์จะมารวมตัวตรงนี้
เดี๋ยวขอแรงยูทูบเบอร์ไปขนน้ำที่รถทยอยมาที่นี่นะฮะคนละกระแพ็คคนละกระแพ็คนะฮะ
ไว้ไหน น้ำเราจะลงไว้ไหน
ถอยมา
พอแล้วพอแล้ว
ถอยมาถอยมา
ถอยรถออกแยก
ก่อนนี่
ครับผมเอาไปห้องเยี่ยมเหรอเออเอาไปรถ
เออเอาเอาไว้หลังรถก่อน
ครับเออลุงพันธุ์
เอาไว้ดีละมาลงนี่น้ำนะ
อะไร
เจ้าก็มาเล่น
น้ำน้ำเอาใส่รถอยู่เลย มันจะเที่ยวไปเที่ยวมารถที่ไทยบ้านนอกไปซื้อนู่นนี่นั่น รถมันจะขนเสบียงอย่างเดียวจะเอาใส่รถอยู่เลย
ก็ไว้รถน้ำนะ
ไปซื้อของ
นั้นก็มาเทียบกันแล้วก็เอาใส่รถ
น้ำของกองนี่เลย
ไม่หายหรอก
เอากองมันเหี้ยดอก
เอาใส่รถ
ใส่รถมาใส่รถไปเฮ้ย
เอาเลยป้าเอาเลยป้าเอาเลย
เออก็
มาช้าแต่ว่ามา
เขาไปเขาจะได้กันเขาไป
ใส่รถ
กว้างหลาย
เอามาต่อย
กว้างนะเขาผสมปูนนั่น
เอาหินใส่เสียงอะไรครับหินหินใส่เลย
หน่อยนึงกว้างกว่าเครื่องนึงอีกเครื่องนึง
ยังต้องให้ผู้ชาย
เออ
ไม่ได้มักของง่ายนะ
สมสมเลยเออนั่นแหละสมนั้นก่อน
ลงลุงพันเนาะ
แตกก่อน
อ่านนี่อ่านเกม
มันหาบอลซานบอล
นะ
บ่มีทางไปบ่มีอย่างก็ให้ลุงพันธุ์นี่นะ
คนเอาลงไหนอยู่บอก
โชคดีนะนี่อยู่ไกลๆอยู่กบอก ก็เลยบ่ลงบ่ได้
เสาครัว เสาครัวบอก ป้าไม่ได้ คนว่าจะทำครัวให้แม่ครัว
นี่นะคะจะทำครัวให้แม่ครัวนะ
เราก็นอนในครัวเลยทำกับข้าวเสร็จก็เก็บ
ฮะ
เกียงมาขูดตรงข้างล่าง
เกียง
จอบนี้มันไปถึงตรงนั้นไม่ถึง ใช่ค่ะเห็นที่เฟื่องเห็นข้างๆ
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หอยมาหลายปลานี่มันไปยางผักบุ้ง ยางผักบุ้งรถสะ ไปไปยางไป มีสูตรเปลี่ยนบ่ กระดานสระว่า เอาลือออกบ่ บ้านคือในปนไม่ล้าง
นี่นาหลายขึ้นสามตัว
ได้สามตัวแต่ว่าปนเอ็ดสองตัวจำ ตรงตรงเศร้า
เอาเอาเอาหินหน่อยใครใครก็ได้
ให้ผู้ชายยก
กัปตันกัปตันกัปตันครับ ยกหินใส่
หินใส่ไหน
นี่ใส่นี่
หินใส่นี่แหละนี่
เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู เฮ้ยนี่ใส่ตัวนี้
หินหินอยู่ข้างล่างหินอยู่ข้างล่าง
อ๋อตัวนี้
แมน หนักเด้อ
เอาเท้าออกแน่
หนักเด้อ
ตอนนี้ก็จะผสมปูนกันอยู่
ใส่ถุงนึงเลยบอ ใส่ถุงนึงเลย
ถุงนึงบ่
ถุงนึง
ใส่เลยใส่เลย
นี่ก็ผสมปูนนะคะ
ไหลไปไหม
ไหวไหม ผมนี่ไหวไหม
โอ้
ถุงปูนตัวน้อย
พวกปูนก็เอาถุงไปใส่ในนาเลย
มันจะ
นุ่นกับตันเอานุ่นใส่โยนไปที่นาน่ะ ถุงน่ะโยนไปที่น้ำเลยอ่ะ ใช่
ลงน้ำบ่
มันใช่เพราะว่ามันจะได้ใช้ถุงได้อีกไง อ๋อ
จอบอีกอันนึง
โยนแบบนั้นมันก็ไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแต่ยกหิน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
ตันมาไม่ทันนะเมื่อกี้